ถ้าเกิดว่านายจะขอเข้าเป็นพวกก็มาถ้าอยากได้พวกเยอะๆก็มาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่านายยังไม่มีอะไรอีกนายก็ควรจะต้องไปกินพิซซ่าและเล่น TikTok ไปนั่งซะ ถ้าเกิดว่านายจะโดนหันแต่ตัวหน้าของนายก็จะโดนเข้าเป็นพวกเหมือนกัน <laughs> พวกของฉันจะต้องเป็นฝ่ายชนะแก พวกของฉันจะต้องเป็นฝ่ายชนะแก เอาล่ะเตรียมพร้อมกันไว้ให้ดี ฉันมาแล้ว ฉันกำลังมา เดินตุ่มๆมา เดินกำลังเดินตุ่มๆมา ฉันโผล่มาแล้วโผล่ต่อสู้มันมีแค่ตัวเดียวจะโผล่ไม่ได้ไกลกันละ จ้าต่อยไปดีอ่ะ ไอ้หน่อยเนี่ยจับไว้ได้ทัน อ่ะ นี่คือเอ้ยทำอะไรไม่ได้จะเอื้อ โดนเอื้อ ถ้ากระจะใกล้ตัวเอี้ย ยาฮิจื้อ ฮิจ้าอา ตึง ตึงตึงตึง เฮ้ย ตัวข้างหน้าเฮ้ยจะขึ้นมาโออาอีโอโออาอีโอยายายยายโจยายา เฮ้อเฮ้อทุกอย่างมันได้จบลงแล้วเฮ้ยจะโอ๊ยโอ๊ยยังไม่จบอีกเหรอ คุณยังไม่ให้จบ เออนี่มันกระทานี่ ขอลองชิมบิ๊กหน่อยเดียวกัน ไม่อยากกินนะ